มาก ซื้อสบู่ด้วยนะคะทุกคน มอไซค์มาแป๊บเดียว สองห่อ คือเขาไม่เปิดนะคะทุกคน ก็เลยต้องมาซื้อของในเซเว่นนะคะ ใกล้ๆบ้านค่ะทุกคน ใกล้ๆบ้านค่ะ เขาไม่เปิดนะคะทุกคน ก็เลยต้องมาซื้อของในเซเว่นนะคะ ใกล้ๆบ้านค่ะทุกคน ซื้อสบู่ด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นโซนอาหารแช่เย็นนะคะ เขาไม่เปิดนะคะทุกคน ก็เลยต้องมาซื้อของในเซเว่นนะคะ ใกล้ๆบ้านค่ะทุกคน เยอะมากค่ะทุกคน คนสดเยอะมากนะคะ ก็สะดวกสบาย มากๆเลยใกล้ๆบ้านค่ะทุกคน ปลาด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเดินเซเว่นใกล้ๆบ้านค่ะทุกคน ก็จะไปร้านค้าแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมนะคะทุกคน เยอะมากนะคะ ซื้อมาม่าไปไว้ยำก่อน เขาห่อจัมโบ้เลยนะคะทุกคน ในเซเว่นเดี๋ยวนี้มีทุกอย่างเลยนะคะสะดวกสบายมากเลยค่ะ นะคะ ซื้อมาม่าไปไว้ยำก่อน เขาห่อจัมโบ้เลยนะคะทุกคน ซื้อสบู่ด้วยนะคะทุกคน ของเยอะมากเลยนะคะทุกคน มีทุกอย่างนะคะทุก มากนะคะทุกวันนี้นะคะขอให้มีเงินอย่างเดียวนะคะทุกคน ซื้อได้หมด อยากกินยำมาม่าเยอะมากค่ะทุกคน คนสดเยอะมากนะคะ ก็สะดวกสบาย ของเยอะมากเลยนะคะทุกคน มีทุกอย่างนะคะ มอไซค์มาแป๊บเดียว เยอะมากค่ะทุกคน คนสดเยอะมากนะคะ ก็สะดวกสบาย เยอะมากค่ะทุกคน คนสดเยอะมากนะคะ ก็สะดวกสบายมาก สวัสดีค่ะ มาเดินเซเว่นใกล้ๆบ้านค่ะทุกคน ก็จะไปร้านค้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาเดินเซเว่นใกล้ๆบ้านค่ะทุกคน ก็จะไปร้านค้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาเดินเซเว่นใกล้ๆบ้านค่ะทุกคน ก็จะไปร้านค้าแล้วนะคะ มากนะคะทุกวันนี้นะคะขอให้มีเงินอย่างเดียวนะคะทุกคน ซื้อได้หมด อยากกินยำมาม่า มอไซค์มาแป๊บเดียว ของเยอะมากเลยนะคะทุกคน มีทุกอย่างนะคะ ของเยอะมากเลยนะคะทุกคน มีทุกอย่างนะคะทุกอย่างนะคะซื้อมาม่าไปไว้ยำก่อน เขาห่อจัมโบ้เลยนะคะทุกคน ได้แล้ว นี้ก็จะเป็นโซนขนมนะคะทุกคน เยอะมากเขาไม่เปิดนะคะทุกคน ก็เลยต้องมาซื้อของในเซเว่นนะคะ ใกล้ๆบ้านค่ะทุกคน สองห่อ ซื้อน้ำ มาดูโซนน้ำยาปรับผ้านุ่มกันนะคะทุกคน หมดแค่ทุกคนของหมด ซื้อสบู่ด้วยนะคะทุกคนคนในเซเว่นเดี๋ยวนี้มีทุกอย่างเลยนะคะสะดวกสบายมากเลยค่ะ เยอะมากค่ะทุกคน คนสดเยอะมากนะคะ ก็สะดวกสบายมาก นั้นมันใส่นะคะก็เลยใส่หมวกใบนี้นะคะทุกคน มาดูโซนน้ำยาปรับผ้านุ่มกันนะคะทุกคน หมดแค่ทุกคนของหมด คนในเซเว่นเดี๋ยวนี้มีทุกอย่างเลยนะคะสะดวกสบายมากเลยค่ะ เขาไม่เปิดนะคะทุกคน ก็เลยต้องมาซื้อของในเซเว่นนะคะ ใกล้ๆบ้านค่ะทุกคน ซื้อสบู่ด้วยนะคะทุกคนงั้นมันใส่นะคะก็เลยใส่หมวกใบนี้นะคะทุกคน ของเยอะ มากๆเลยนะคะใกล้ๆบ้านค่ะทุกคน ปลาด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นโซนอาหารแช่เย็นนะคะ ว้า อันนี้ก็เป็นโซนอาหารแช่เย็นนะคะ ปลาด้วยนะคะทุกคน